สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาที่ใส่ใจสวนไผ่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่หมู่บ้านคลองสียัด อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ภาพที่เห็นอยู่ข้างหลังป้ายนั้นเป็นเขากานะครับ แล้วก็จะเห็น ถังน้ำประปานะครับของประปาส่วนภูมิภาค เห็นคันเขื่อน นะครับคันเขื่อนสียัด ครับเห็นทิวแนวตรงๆอยู่ไกลๆโน้นนะครับ แล้วก็มีสีขาวๆตรงนั้นคือคันของ แดมที่จะเปิดระบายน้ำนะ เปิดระบายน้ำแล้วก็จะไหลสู่ลำธารไหลมาตรงจุดนี้เห็นไหมครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้นะ เป็นลำธารที่เราเห็นน้ำอยู่นี้ เป็นพื้นที่ที่เงียบสงบนะครับ ได้ยินแต่เสียงน้ำตกไหล ในจุดนี้ก็เป็น โดยรอบเป็นพื้นที่ ทำสวนทำไร่นะฮะ ไร่สวนปาล์ม ไร่ สวนยางพาราไร่มันไร่อ้อย ครับ และในจุดตรงนี้ก็จะมี ทางระบายน้ำลงมา เป็น คันระบายน้ำธรรมชาติก็คือคลองเดิม คันระบายน้ำที่เป็นคลองปูนส่งน้ำไปสู่จุดเป้าหมาย และคลองที่เป็นสปริงเวย์จากน้ำล้น ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่ามานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะมี ที่พัก ทานอาหารชมวิวสูดอากาศอันบริสุทธิ์นะครับ สังเกตดูนะครับแถวนี้เป็นเขตพื้นที่อากาศบริสุทธิ์ ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวนะครับ เสียงได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงนกกระเต็น นกกระเต็นคือนกจับปลากินนะตัวเขียวๆเหลืองๆปากแดง ถ้ามีคนมาเล่นน้ำเยอะๆก็จะมีห่วงยางนะครับ ไว้บริการ กาน้ำใสแล้วก็ตื้นครับเด็กๆเล่นได้สบายปลอดภัย ฝูงควายก็ออกเล็มหญ้ากันตามปกตินะ มีหญ้าที่ไหนแทะง่ายก็กินง่ายก็ไปที่จุดนั้น โดยเฉพาะถ้าลงมาข้างล่างหรือตอนลมอากาศร้อนๆนะครับ ก็จะลงมาแช่น้ำกินหญ้าริม น้ำ ทุกท่านที่มานะครับจะมี เต็นท์ที่พัก อาคารที่พักศาลาที่พักส่วนตัวส่วนตัวนะครับ จะพักค้างคืน ก็มีพื้นที่ให้กางเต็นท์นอนจะนอนใน กระต๊อบที่จัดให้ก็ได้ กระท่อมหรือกระต๊อบครับก็จะมีแค่ไม้ไผ่ มีฉากมีม่านด้วยผ้าขาวม้า ครับใต้ร่มไผ่นี้ก็กางเต็นท์ส่วนตัวได้เลย สะอาดปลอดภัยนะมีห้องน้ำห้องท่าบริการ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นที่ท่องเที่ยวของน้ำตกบ่อทรายนะที่เราเห็นเป็นแหล่งน้ำเดียวกัน แต่อยู่คนละฝั่งกับสวนไผ่ มองเห็นภูเขาอยู่ทางด้านนั้นนะ เขาหวายนะครับ จะบริการข้ามฝั่งก็จะมีมอเตอร์ไซค์นะครับให้บริการ ไปสั่งอาหารสั่งเครื่องดื่มนอกพื้นที่ได้นะครับหรือขับวนอยู่ในสวน